การเมืองคือไรอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ทำไมการเมืองถึงเป็นเรื่องใกล้ตัว
ไม่รู้
ประชาธิปไตยกินได้เหรอ
การเมืองคืออะหยัง
ไม่รู้
วันวันส.ส.เขาทำ
เจ้า
ไม่รู้ไม่รู้
ไรกันอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เขาบอกไม่รู้ไง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองเรื่องใกล้ตัว
พอดแคสต์ที่จะมาทำให้การเมืองกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับทุกคน ผมสสเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
ผมสสเติ้ลวรภพวิริยโรจน์ทำไมการเมืองถึงเป็นเรื่องใกล้ตัว
ถ้าอยากรู้มาติดตามฟังพวกเรากันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองเรื่องใกล้ตัวอีกครั้งนะครับ วันนี้ EP พิเศษนะต้นนะ
ครับผม
วันนี้ในรายการเรามีถึง 4 คนด้วยกันนะครับ
แขกรับเชิญ2คน
ใช่แขกรับเชิญพิเศษ ผมกับเติ้ลเบื่อแล้วไม่ต้องแนะนำตัวแล้ว
ครับผม
นะเข้าสู่แขกรับเชิญเราเลยดีกว่าว่าแต่ละท่านเป็นใครกันบ้าง เริ่มต้นจากคุณเบสก่อนครับเชิญครับ
ชื่อเบสครับ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับคณะสังคมศาสตร์
ครับ
ภาควิชารัฐศาสตร์ครับ
ชื่อแทมมี่ค่ะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาปริญญาโทอยู่ที่สหราชอาณาจักรค่ะ เรียนรัฐศาสตร์เหมือนกันค่ะ
ครับ
รัฐศาสตร์กันทั้งคู่เลย
ครับ
นะครับ
เฮ้ยเติ้ลทำไมวันนี้เราถึงต้องแชร์น้องๆสองคนนี้มาออกรายการนะ
ก็คือต้องเล่าว่านักศึกษาทั้งสองท่านเนี่ยเป็นนักศึกษาฝึกงานนะครับให้กับทั้งพี่เท้งแล้วก็ตัวผม
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็เลยคิดว่าเราจัดเป็น EP พิเศษเนี่ย
อืม
ให้น้องๆนักศึกษาเนี่ย
อืม
ได้ลองแชร์เรื่องราวดูว่า
อืม
ตัดสินใจมาอะไรถึงตัดสินใจมาเป็นนักศึกษาฝึกงานกับ
ครับ
พรรคการเมืองกับนักการเมืองแล้วก็เรียนรู้ยังไงบ้างแล้วก็ทำอะไรบ้าง
อืม อืม ครับ อืม
ก็เลยเป็นที่มาจาก EP นี้
อืม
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 เริ่มเลยดีกว่าพี่
ได้คือบางทีเนี่ยถ้าพูดทางปากเราเล่าออกไปอ่ะมันจะไม่ได้โมเมนต์ไงแต่จริงๆถ้าให้น้องเขาพูดออกจากปากเขาเองเนี่ยแชร์ถึงประสบการณ์ให้เพื่อนๆเขาฟังว่าทำไมสองคนนี้ถึงตัดสินใจเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองเนี่ยเราก็คาดหวังว่าเราอยากจะให้เยาวชนเราหรือที่จะเติบโตเป็นอนาคตของชาติในอนาคตเนี่ยเห็นความสำคัญแล้วก็เข้ามีส่วนร่วม
ครับ อืม อืม
กับการเมืองมากกว่านี้
ครับ
ใช่ไหมนะครับอ่ะเบสจริงๆเบสอายุ20ปีเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับไหนลองเล่าประวัติให้ท่านผู้ฟัง
อ๋อ
ฟังคร่าวๆนิดนึงครับ
ที่สนใจทำการเมือง
ใช่เอาว่าตั้งแต่เด็กๆเลยก็ได้ชอบอะไรทำไมตัดสินใจเรียนที่นี่แล้วสุดท้ายมา
อ๋อ ได้ครับ
ร่วมหัวจมท้ายกับพี่เติ้ลกับพี่เด้ง
คืออย่างนี้ครับพี่ที่ผมเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าผม สนใจการเมือง
ครับ
ที่ผมสนใจการเมืองเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยปลูกฝังตั้งแต่เด็กว่า การเมืองหรือว่าเรื่องภายในบ้านเมืองเราเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่า
ครับ
มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราไม่ว่าจะมีปัญหาในยุคไหนครับมีม็อบที่ไหนผมจะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสี
อืม
อืม
แดงสีเหลืองหรือว่าหลากสี
อืม
จะเข้าไปฟังทุกแนวคิดแล้วก็มาคิดต่อยอดเองว่าแบบไหน work กว่ากันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
จน เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเรียนรัฐศาสตร์เพื่อมาพัฒนาประเทศนี้
อืม
ครับ
พอเข้ามาปีหนึ่งเนี่ยครับผมก็มุ่งเลยว่าเราจะไปเรียนรัฐศาสตร์
อืม
จนมาลงเอยที่รัฐศาสตร์เกษตรศาสตร์ครับ ในกรณีที่พี่เติ้ลกับพี่เทงน่าจะรู้ดีคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่บ้านเมืองเรารู้สึกว่าไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรมเลยก็คือช่วงที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ
ครับ
พวกผมเนี่ยนิสิตรัฐศาสตร์เกษตรเนี่ยเราก็จัดม็อบขึ้นมา ผมก็มีส่วนร่วมกับม็อบนะครับจนได้รู้จักกับ พี่ผู้ช่วยสสคนหนึ่งแล้วก็พี่เขาว่าชวนมาทำงานกับพี่เติ้ล
อืม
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 นะครับ
ครับ
อันนี้คือที่มาข
ของผมใช่
องเบสแล้วของน้องแทมมี่บ้าง
อืม
ค่ะก็แทมมี่ก็จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เหมือนกันค่ะ
ครับ
เรียนคณะรัฐศาสตร์ค่ะ
อืม
ก็ อยากเรียนคณะรัฐศาสตร์เพราะว่า ชอบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะค่ะก็เลยเลือกที่จะเรียนรัฐศาสตร์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะว่าก็อยากทำงานที่กระทรวงที่เกี่ยวกับการต่างประเทศเหมือนกันค่ะก็เลยตัดสินใจ
อืม
ศึกษาต่อเกี่ยวกับด้านรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศตอนปริญญาตรีค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสทำงานในระบบราชการ อยู่ ระยะเวลา2ปี
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษค่ะที่นิวคาสเซิล
ครับ แล้วทุกวันนี้ยังอยู่ในราชการอยู่หรือเปล่าหรือว่าออกมาแล้ว
ออกมาแล้วค่ะออกมาแล้วออกมาก่อนที่จะไปเรียนต่อปริญญาโทแล้วค่ะ
ออกมาแล้ว โอ้โห โอ้นี่ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของชีวิตนะคือโดยส่วนมากเวลาที่ไม่รู้นะประวัติเออเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ส่วนตัวพี่แล้วกันเวลาได้ยินใครรับราชการเนี่ยโดยส่วนใหญ่ ได้จะมี mindset ว่าเฮ้ยรับราชการเพราะที่บ้านอยากให้ทำมีความมั่นคงในชีวิต
อืม ครับ
อืม
การตัดสินใจออกจากราชการเนี่ยพี่ว่าสำคัญนะและ
เรื่องใหญ่ นะ
มีหนำซ้ำนะออกจากราชการแล้วสนใจมาทำการเมืองนี่ไม่ธรรมดา
ค่ะนี่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวเรามาแชร์กับท่านผู้ฟังต่อ
ครับ
กลับมาที่เบสนิดนึง
ครับ
นะครับเมื่อกี้เบสบอกว่าเฮ้ยตั้งแต่เด็กจนโตบ้าน อบรมอยู่แล้วว่าให้สนใจทางเรื่องการเมืองเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมแปลว่าที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็บอกว่าไปม็อบไปอะไรมาเนี่ย มีความเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวพันกับด้านการเมืองมาโดยตลอด
ครับ
แล้วก็ซึมซับมาหลายๆด้านเราไปมาหลายม็อบ
ครับ
ทีเนี้ยถ้าประสบการณ์เบสเป็นแบบนี้แปลว่าเบสต้องเคยรับรู้ซึมซับความคิดของไม่ว่าจะเหลืองจะแดงจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นพรรคเพื่อไทยจะพรรคอะไรก็ตามแต่ทำไมสุดท้ายเราถึงตัดสินใจว่าเฮ้ยเนี่ยแหละพรรคอนาคตใหม่หรือพรรคก้าวไกลเนี่ยคือพรรคที่เราอยากจะเข้ามาร่วมด้วยทำไมเราไม่ตัดสินใจไปร่วมกับพรรคการเมืองอื่น
ใช่ ครับ ครับ
ไปสมัครเป็นยุวประชาธิปัตย์หรืออะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ครับทำไมครับ
คือ ที่ผ่านมาผมก็จะ อย่างที่พี่เทงบอกว่าผมอยู่
อืม
กับการเมือง แต่ก่อนเนี่ยมันผมเรียกว่าแบบเก่า
ครับ
แล้วผมรู้สึกว่าผมก็อยู่กับแบบนี้มาตลอดไม่ว่าจะเป็นพรรคสีฟ้าหรือพรรคสีแดงอะไรแล้วแต่เนี่ย
อืม
ผมมองว่า มันควรที่จะเปลี่ยนเป็นพรรคที่ก้าวหน้ากว่านี้แล้วก็ผมมองไม่เห็นเลยว่าจะเป็นพรรคไหนยกเว้นพรรคก้าวไกล
อืม อืม
หรือว่าอนาคตใหม่แต่ก่อน
ครับ
มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเราอยากช่วยพรรคเนี้ยไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งไม่ว่าจะมาช่วยพี่เติ้ลไม่ว่าจะช่วยพี่เท้งไม่ว่าจะช่วยสอนไหนหรือไม่ได้ช่วยก็ช่วยแชร์ทวิตอะไรเงี้ยผมก็คิดว่า อยากช่วยพรรคนี้ครับไม่ว่าจะทางไหนก็ตาม
อืม
ครับ
ครับอะไรที่พอขอพี่ถามอีกนิดนึงนะ
ได้ครับ
อะไรที่เรารู้สึกว่าพรรคนี้ต่างกับพรรคอื่น จุดไหนจุดไหน
แค่ จริงๆอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคที่
ครับ
ไม่ค่อยเล่นการเมือง
เราเป็นพรรคการเมืองแต่ไม่เล่นการเมืองเว้ย
คือหมายถึงว่า ไม่เห็นผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นหลักเห็นผลประโยชน์ส่วนรวมเห็นหัวประชาชนเรารับฟังเสียงประชาชนรู้สึกว่าพรรคเนี้ยคือที่สุดแล้วสำหรับผมอะไรอย่างเงี้ยครับเลยคิดว่าต้องพรรคนี้
อืม อืม
อื
ไม่จริงๆต้อง
ม
defend อันหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นฝ่ายรัฐบาล
อ๋อไม่
นะครับแต่ว่าไว้เป็นฝ่ายรัฐบาลเดี๋ยวจะดูกัน
ให้ประชาชนจับตาต่อไป
ว่า ให้ประชาชนจับตาดูแล้วเดี๋ยวพิสูจน์กันว่าเราทำเพื่อใคร
จับตาดู อืม
อ่ะผมว่านี่สำคัญนะ
อืม
สำคัญครับ
สำคัญ
คือถ้าเราบอกว่าวันนี้เราไม่ได้เหมือนกับหาผลประโยชน์
สำคัญ
ครับ
อืม
พูดอย่างนั้นก็อาจจะเข้าเหมือนสื่อสารกันผิดได้เหตุผลเพราะ
อาจจะ
อืม
ว่าเรายังเป็นฝ่ายค้านอยู่
อืมก็
นะครับ
อืม
อาจใช่อาจจะใช่
แต่เดี๋ยวว่าพอเป็นฝ่ายรัฐบาลเราต้องดูกัน
ต้องดูกัน
นะ
อืม
แล้วผมก็เชื่อว่าจะเดี๋ยวพรรคเราก็จะพิสูจน์ให้ดู
อืม
หนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนะครับ
อ่า
ครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆเมื่อกี้น้องเบสแชร์ให้ฟังเนี่ยผมว่า ก็เป็นเหตุผลเดียวกับผมนะ
ครับ
คือหลายคนอ่ะชอบเข้ามาถามเฮ้ยพรรคนี้การเมืองเก่าพรรคนั้นการเมืองใหม่
อืม
มันต่างกันยังไงแต่คิดไปคิดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวในการทำการเมืองอะไรต่างๆบางทีบริบทมันเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ของสังคม
อืม ครับ
อย่างเช่นพรรคเราเก่งโซเชียลก็เพราะทุกวันนี้โซเชียลมันเข้ามามีอิทธิพลถูกไหม แต่นั่นเป็นแค่วิธีการในการทำ
อืม
แต่สุดท้ายนะหลักสำคัญที่สุดนะ มันอยู่ที่ว่าเรามองว่าพรรคนี้เป็นพรรคที่ทำเพื่อผลประโยชน์ประชาชนถูกไหม
อืม
ครับ
อืม
ถ้าวันนี้พรรคอนาคตใหม่หรือก้าวไกลไม่ได้มีภาพว่าเราเป็นพรรคของมวลชนเป็นพรรคของประชาชนเป็นพรรคเก่าๆเราก็คง
อืม
อืม
ครับ
ไม่อยากไปเข้าไปร่วม
ใช่
นะ
ใช่
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นส่วนสำคัญ
ใช่ อืม
นะครับและทำนี่
ก็จริงๆคือไม่ได้สนใจด้านการเมืองมาตั้งแต่แรกเพราะว่ามีจุดมุ่งหมายที่จะเข้าระบบราชการค่ะ
ครับ อืม
ก็เลยแบบตอนแรกก็ไปเริ่มชีวิตการทำงานที่ระบบราชการก่อน
ครับ
แต่แบบพอเข้าไปคลุกคลีในระบบราชการ มากแล้วก็เลยทำให้รู้ว่า นิสัยส่วนตัวเราอาจจะไม่ได้ ทำงานในระบบราชการเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ชอบแล้วเพราะว่าระบบราชการเนี่ยมีความเป็นอำนาจนิยมนะคะที่จะต้องแบบคอยปฏิบัติงานตามลำดับขั้นแล้วก็เชื่อฟังผู้บังคับบัญชาเลย
อืม
อืม
ทำให้แบบ personality แบบ บุคลิกส่วนตัวคือไม่ชอบ ในสภาวะแวดล้อมอย่างนี้ค่ะแต่ว่าก็ยังสนใจเกี่ยวกับด้านแบบสร้างผลประโยชน์ให้ประชาชนอยู่เพราะว่าระบบราชการที่เคยอยู่นะคะก็เป็นการนโยบายที่ส่งเสริมผลประโยชน์แก่ประชาชน แต่ว่าก็คิดว่า ไม่ชอบในการทำงานตรงนี้แหละก็เลยลองเปลี่ยนเวมาเป็น ด้านการเมืองดูเพราะว่าก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะสร้างผลประโยชน์ให้กับประชาชนได้เหมือนกันนะคะก็เลยสนใจเกี่ยวกับด้านการเมืองแล้วก็ที่เข้ามาฝึกงานในพรรคก้าวไกลเนี่ยก็เพราะว่า
อืม
มีความคิดเดียวกับน้องเวนะคะที่ว่าพรรคเนี่ยมีการ ส่งเสริมนโยบายที่เห็นผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักอะค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็เป็นแบบ new นอมของพรรคการเมืองใหม่ในประเทศไทยด้วยที่มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแล้วก็แบบเป็นของ new generation ที่แบบเด็กเด็กๆรุ่นหลังเนี่ยสามารถเข้าถึงเป็นพรรคการเมืองที่เข้าถึงข้อมูลแล้วก็สิ่งต่างๆของพรรคได้ง่ายก็เลยรู้สึกสนใจที่จะมาฝึกงานในพรรคนี้ค่ะ
ครับจริงๆผมอาจจะให้เชิงอัดทิ้งท้ายท่านผู้ฟังนิดนึงนะแทมมี่เนี่ยจริงๆเข้ามาฝึกงานเนี่ยก็คือติดต่อผมเข้ามาทางไหนรู้ไหมฮะ เตือนรู้ป่ะ
ทางไหนครับไม่รู้ครับ
Twitter Account
ทวิตเตอร์เขา
ใช่ใช่
inbox เข้ามาแต่
อ๋อ DM
ใช่
DM คือแบบว่าแต่ขออภัยแทมมี่ออกรายการนะคือส่งเข้ามาประมาณครึ่งเดือนเดือนนึงได้มากกว่าผมจะตอบแบบสาเหตุเพราะว่ามันมี
เยี่ยม
inbox เข้ามาเยอะไงแทรกเฮ้ยแต่เราไปอ่านให้น้องเขาบอกว่าสนใจอยากเข้ามาทำเรา
ครับ
ใช่
อืม
ก็เลยตอบกลับโอ่เคงั้นส่ง
ค่ะใช
CV ส่งเรซูเม่ส่งประวัติเลย พอเราอ่านประวัติโอ้รับราชการมาก่อนลาออกแต่ว่ามีความสนใจ
อืม
จะเข้ามาพัฒนาบ้านเมืองเข้ามาทำเพื่อประโยชน์ประชาชน
ใช่
เราเอาเลยงั้นเข้ามาเลย นะครับคือพยายามจะแชร์ท่านผู้ฟังอาจจะเป็นน้องๆที่กำลังฟังอยู่นะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะว่าเรารู้จักใครไม่รู้จักใครในพรรคนี้นะยิง
อืม
DM inbox มาให้สสทุกคนในพรรคได้เลยครับว่าเราอยากจะเข้ามาฝึกงาน
ครับ
พรรคนี้เปิดกว้างง่าย
อืมครับ คือผมว่าอย่างสิ่งที่แทมมี่เล่าก็น่าสนใจตรงหนึ่งตรงที่ว่าคืออยากไปรับราชการเพราะว่าก็คืออยากทำงานให้กับประชาชน
ๆครับ อืม ใช่
ใช่ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็การเมืองก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
นะครับถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยบางทีราชการมันก็จะมีข้อจำกัดของเขา
ครับ
นะครับว่ามันมีเรื่องระบบระเบียบ
อืม
อืม
ทีนี้การเมืองก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับซึ่ง จริงๆผมก็พยายามพูดตลอดว่านักการเมืองเองหรือพวกเราพรรคการเมือง
ครับ
ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง
ใช่
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยใครอยากทำอะไร
อืม
ใครอยากสนับสนุนด้านไหนเนี่ยจริงๆมันก็มาช่วยกันทำได้
อืม ครับ
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ต้องไปพึ่งคนที่เชี่ยวชาญคนที่รู้เรื่องแต่ละเรื่องนั่นแหละเข้ามาผลักดันในเชิงการเมืองมันถึงจะเห็นผล
อืม ใช่ ครับ
นะครับ
แล้วจริงๆอดีตข้าราชการต่างๆเนี่ยก็คิดว่าประสบการณ์จากอยู่ในระบบราชการน่าจะเป็นประสบการณ์สำคัญที่มาทำในการเมืองได้นะผมกับเติ้ลเองเป็นสสก็อยู่ภาคเอกชนมาตลอดใช่ไหมนะครับก็น่าจะเป็นกำลังสำคัญได้ทีนี้กลับมาทางน้องเบสบ้างนิดนึง
ครับ ครับ
ครับ
โอเคแหละวันนี้เรายังเรียนไม่จบเราเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองต่างๆแต่ในอนาคตวันหนึ่งถ้าเราจบการศึกษาไปแล้วมีโอกาสคิดว่าจะมาลงสมัครสสในนามพรรคก้าวไกลไหมหรือพรรคอื่นๆก็ได้อยากจะมาเป็นสสเลยไหม
จริงๆพี่เท้งเคยถามเรื่องเนี้ยครับผมนอกรอบแล้วพี่เท้งผมกำลังกินไก่เลยแล้วพี่เท้งก็เดินเข้ามาพี่หิวแล้วสักพักพี่เท้งก็ถามว่าเบส
อ่า
อยากเป็นสสไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
ผมไม่คิดเลยตอนนั้นผมอยากครับ
อืม
คือแล้วถ้าเป็นก้าวไกลคือดีมาก
ครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าสสมันทรงเกียรติมากนะครับถ้าเราเป็นสสแล้วเราเป็นสสแล้วติดยศคำว่าก้าวไกลด้วยผมรู้สึกว่านี่มันคืออัศวินของประเทศ
อืม โอ้โห สุดยอดจริง
คือมองในมุมเนี้ยอาจจะเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้มันอวยพรรคนี้จังวะแต่เพราะว่าผมทำงานให้พรรคนี้จริงๆนะ
ๆ
อืม แล้วอะไรทำให้เราคิดอย่างนั้นผมว่าประเด็นนี้ดีกว่า
แล้ว จริงๆจริงๆเรื่องเนี้ยผมว่าพี่เติ้ลน่าจะรู้ดีเพราะว่า
อืม
พี่เติ้ลเนี่ยคอยทำพรบให้กับ พรรคก้าวไกลคอยคิดนู่นนั่นนี่คอยคิดโปรเจกต์ต่างๆ
อืม
อืม
แล้วพี่เติ้ลก็ต้องหันไปหาใครไม่ได้แล้วนอกจากทีมของพี่เติ้ล <laughs> พี่ผมอันนี้ขายพี่เติ้ลดีกว่าพี่เติ้ลทำงานเยอะมากครับ
เออ
ทำงานเยอะมากแล้วมันทำให้กับผมเนี่ยที่เป็นทีมพี่เติ้ลก็ต้องทำงานเยอะเหมือนกัน
อืม
พอเราทำงานเยอะเราก็จะรู้เรื่องเยอะพอรู้เรื่องเยอะเนี่ยเรารู้สึกว่าเออ ใช่พรรคนี้มันทำงานให้ประชาชนจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ ดีใจนะเติ้ลนะ
ก็ดีครับไม่ยังดีที่ว่าก่อนที่เราเข้ามาเป็นนักศึกษาฝึกงาน
ครับ
กับพอเราได้เป็นแล้ว
อืม
มันเหมือนที่คิดเปล่าเออผมว่าแชร์ลองเล่าตรงนี้หน่อย
เออเออเอออยากรู้ จริงจริงจริงภาพแต่ก่อนทั้งแทมมี่ทั้ง
เออ
อืม
เบสเลยอ่ะก่อนจะเข้ามามีแบบมานั่งอยู่ในห้องพักมานั่งทำงานร่วมกับสสกับพี่กับพี่เติ้ลเงี้ยภาพแต่ก่อนกับภาพเดี๋ยวนี้พอเข้ามาแล้วเป็นยังไง
อืม อืม ไม่เผื่อเล่าให้ผู้ฟังฟังเนี่ยว่าคนที่แบบเอ้ยไม่ได้เข้ามาฝึกงานตรงนี้เนี่ย
ใช่ อืม
ครับ
ก่อนภาพตอนนั้นนะเขาคิดยังไงแล้วพอเข้ามาจริงอ่ะมันต่างกันยังไงเออ
อืม มันต่างกันไหม
ก็ในความคิดก็คือก่อนที่จะเข้ามาในภาคส่วนด้านการเมืองเนี่ยก็คือคิดว่า พรรคการเมืองหรือว่าตัวผู้เล่นการเมืองเนี่ยเป็นอะไรที่จับต้องได้ยากค่ะเป็นอะไรที่เข้าถึงยากมาก
อืม ครับ
เลยก็ไม่เคยมี จินตนาการหรือว่าใฝ่ฝันว่าจะได้เข้ามาทำ ด้านการเมืองเหมือนกันเพราะว่าเป็นในความคิดก็คือแบบเข้ามาต้องยากแน่ๆเลยเพราะว่าเป็นบุคคลที่แบบสาธารณะที่จับต้องได้ยากค่ะแต่พอได้เข้ามาทำจริงก็
อืม อืม อืม
ไม่ได้เป็นแบบที่คิดไว้นี่นะ
อืม
ทุกคนก็เข้าถึงง่ายแล้วก็โดยเฉพาะพรรคนี้เป็นพรรคที่ค่อนข้างจะเป็นกันเองด้วยค่ะแบบไม่ได้มีความ conservative มากขนาดที่จะต้องมีลำดับขั้นหรือว่าอำนาจนิยมอะไรขนาดนั้นนะคะก็เลยคิดว่าพรรคนี้เป็นพรรคที่เราชอบนี่แหละ
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงครับผมเห็นน้องๆทำงานให้เติ้ลเนี่ยเถียงเติ้ลตลอดเลย
แลกเปลี่ยนมุมมอง
<laughs> แล้วเปลี่ยน
อ่
ใช่ใช่
เป็นการแลกเปลี่ยน
า
ไม่ใช่เถียงไม่ใช่เถียงโอเคโอเคอ่ะแล้วเบสอะ
มุมมอง ครับ คือภาพในหัวของผมเนี่ยจริงๆผม blank มากเลยคือผมไม่รู้เลยว่า นี่ผมเคยทำพรรคหนึ่งมาก่อน
ครับ
ช่วยคุณลุงพรรคหนึ่งมาก่อนเป็นพรรคสีฟ้าครับ
อ่าฮะ ครับ
คืองานก็จะไม่มีอะไรมากนอกจาก ใช้ Excel ใช้ Word
อืม
ใช้แรง แต่พอมาอยู่พรรคนี้เนี่ยกับพี่เติ้ลด้วยส่วนใหญ่จะเป็นแนว policy public policy ก็คือต้องคิด
อืม
ตลอดว่า นโยบายแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหมคอยแก้ปัญหาคอยต่างๆนานาครับก็คือลงพื้นที่ด้วย
อืม อืม
ใช่ลงพื้นที่ด้วยก็สนุกสนานกันไปก็คือภาพไม่เหมือนกับที่ผมคิดไว้เลยครับคือ
อืม
ลงไปทำงานจริงๆใช้สมองมากกว่าใช้กำลัง
อืม ครับ
ใช้แรงอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
พอลงมาทำจริงแล้วได้สัมผัสงานจริงๆก็ รู้สึกว่ายังอยากจะเป็นสสต่อไปเพราะว่าเนี่ยแหละคือโอเคมันอาจจะภาพมันเหมือนหรือต่างกันก็มากแต่เรารู้สึกว่าการทำหน้าที่อย่างเงี้ยคือหน้าที่ผู้แทนราษฎรใช่ไหม
ครับ
ในหัวเราโอเค
ใช่
แล้วจากประสบการณ์เป็นพอเป็นนักการเมืองแล้วล่ะ
อืม
เรามันทำให้เราเปลี่ยนไหมว่าเฮ้ยเราอยากทำเรื่องนี้ เราอยากผลัก ประเด็นวาระการเมืองเรื่องนี้
อ่ะเมื่อกี้ถามว่าจะลงสสเปล่าทั้งสองคนบอกลงแต่พอลงแล้วอะอยากผลักดันเรื่องอะไร
อะไรบ้าง เออ เออ อยากทำอะไรเออ ลองแชร์ให้
อ่า
โดยส่วนตัวนี่แบบอยากผลักดันให้แบบ ประชาชนระดับรากหญ้าค่ะมีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
มันก็น่าจะเข้าไปในแกลบของรัฐสวัสดิการ
อืม
อืม
เพราะว่าในชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบันน่ะเราอาจจะเป็นชนชั้นกลางที่ไม่ได้มองย้อนกลับไปว่ามีคนที่ลำบากมากกว่าเรา
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่ถูกหลงลืมในสังคม ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะผลักดันด้านนี้ค่ะเพราะว่าทุกคนก็เป็นมีสิทธิเท่ากันเป็นบุคคล citizen ของประเทศไทยแล้วทำไมเขาถึงไม่ได้รับโอกาส
อืม
แบบที่เราได้รับ
แทมมี่เกิดมาปุ๊บนึกถึงคนอื่นเลยหรือว่ามีจุดเปลี่ยนในชีวิตอะไรที่ทำให้เรา แบบเริ่มคิดว่าเฮ้ยรัฐสวัสดิการมันเป็นสิ่งสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรกๆก็ไม่ได้มี ความนึกคิดถึงคนอื่นมากมายขนาดนี้ค่ะแต่แบบพอได้ใช้ชีวิตต่างประเทศอะค่ะ
อืม
ที่เป็นประเทศที่เจริญกว่าเราก็เลยเห็นว่าเออทุกคนมี human rights มีสิทธิที่จะได้รับสิ่งต่างๆจากรัฐบาลเท่าๆกัน
อืม
อืม
ก็เลยมองย้อนกลับมาว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่มีตรงนี้ทำไมประเทศไทยถึงยังมีคนที่ถูกหลงลืมอยู่
อืม อืม อืม
อืม
อืม
ลองยกตัวอย่างไหมว่าเอ้ยประเทศไทยมันต่างกับที่อังกฤษที่เราเจอเนี่ยอะไรที่เราคิดแบบนั้นนะ
อืม อ่ะ
ก็อย่างประเทศอังกฤษที่เคยได้ใช้ชีวิตอยู่อะค่ะก็แบบ แทบจะไม่เห็นคนที่ไม่มีข้าวกิน
อืม
อืม
หรือว่าไม่มีบ้านอยู่เลยอะค่ะเพราะว่าเขาได้รับสวัสดิการจากรัฐบาลจริงๆแล้ว
อืม
อีกอย่างเขาก็น่าจะเป็นการที่เขาเสียภาษีเยอะเลยได้ผลประโยชน์กลับไปเยอะด้วยแต่ว่าพอมองย้อนกลับมาที่ประเทศไทยก็คือ
อืม
ขนาดเราที่เสียภาษีทุกวันอย่างเช่น VAT 7%ต่อ ทุกสินค้าอย่างเงี้ยแต่ว่าทำไมประชาชนบางกลุ่มที่ โดนหลงลืมแล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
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 ครับ อ่ะแล้วเบสนะครับ มีอะไรอยากจะผลักดัน
จริงเรื่องรัฐสวัสดิการเมื่อกี้ของพี่แดมมี่ผมชอบมากเลยนะครับ จาก คานมันดาสู่เชิงตะกอนเนี่ยผมชอบมากเลยแต่ว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นปมในใจของผมพี่เติ้ลพี่เทง
อืม
คือผมอ่ะ ค่อนข้างย้ายโรงเรียนบ่อย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเจอปัญหาหนึ่งก็คือ ที่อังกฤษเนี่ย ถ้าถามพ่อแม่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะถ้าจะส่งลูกไปเรียนที่ไหนอะพ่อแม่ส่วนใหญ่บอกเลยว่าส่งลูกไปเรียนที่ใกล้บ้าน
อืม
อืม
เพราะว่าโรงเรียนทุกที่อ่ะ
อืม
ดีเหมือนกันหมด
มันดีเหมือนกันหมดแต่ที่ไทยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม
อืมจริงจริง
ที่ไทยเป็นไง
คือสิ่ง ที่ไทยทุกคนก็ต้องส่งลูกไปเรียน
โรงเรียนที่ดีสุด
ที่ไกลไกลไม่ว่าแต่ต้องเป็นโรงเรียนที่ดี
อื
ต้องไปแข่งกัน
อ๋อ
ม
ซึ่งผมคิดว่ามัน ทำไมมันต้องเป็นแบบนั้นมันควรที่จะอยู่ที่ไหนก็ไปเรียนที่นั่นแล้วโรงเรียนทุกที่ต้องดีหมด
อืม อืม
อืม
สิ่งที่ผมจะทำอย่างแรกคือการศึกษาครับนี่คือเรื่องนี้เลยที่ผมจะทำ
อืม
ครับ
คนหนึ่งรัฐสวัสดิการคนหนึ่งการศึกษาโหปัญหาใหญ่ๆทั้งนั้นนะ
ครับ
ครับ
ก็ดีครับผมว่ามันก็เป็น passion
อืม
ครับ
ค่ะ
คือมองว่ามาทำการเมือง
อืม
ก็ต้องมี passion ว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรผลักดันอะไรนะ
ใช่ใช่
อืม
มันจะได้ทำให้เราทุกวันเนี่ยเหมือน เรามาทำการเมืองเพื่ออะไร
อืม
ใช่
ถูกครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากผลักดันอะไรเนี่ยก็มาร่วมกับเราได้จริงๆพวกเราก็ยินดีเนาะ
ใช่ ใช่
อืม
เมื่อกี้แทมมี่ก็บอกมาแล้วว่าสสพรรคนี้เข้าถึงง่ายทุกคน
ครับ
อืมใช่ค่ะใช่
นะครับไม่ได้เป็นบุคคลลึกลับ
ใช่
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เสริมทั้งสองคนก็เสริมว่ามาทำการเมืองเพราะว่าอยากทำเพื่อผลประโยชน์ประชาชน แล้วเติ้ลเองก็บอกว่าเมื่อกี้เข้ามาทำการเมืองต้องมี passion มีความใฝ่ฝันถูกไหมหลักการสำคัญที่สุดมี
แฟชั่น
passion มีใฝ่ฝันแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือไม่ได้ตั้งใจเข้ามาเพื่อทำผลประโยชน์ตัวเองอะ
อืม
ทำเพื่อคนอื่นอย่างเงี้
อืม
ใช่
ยผมว่าเนี่ยมีสองสิ่งนี้พอแล้วเป็นนักการเมืองได้แล้ว ครับ อ่ะ ยาวแล้วเนาะผมว่า EP พิเศษพิเศษเสริมๆก็อยากจะให้ทั้งสองคนลองกล่าวทิ้งท้าย นะให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านโดยเฉพาะคนที่เป็นเยาวชนเหมือนกับพวกเรา
ครับ
คิดว่าไงเริ่มจากเบสก่อน
จริงๆผมว่าอย่าไป ตีว่าเป็นแค่เยาวชนจริงๆมันคือการเมืองมันคือเรื่องของทุกคนอยู่แล้วใคร
จริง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 
อืม
อยากทำการเมืองอะไร
ครับ
นะครับทิ้งก็ฝากแชร์ลองเล่าก็ได้ว่า
อืม
ตัดสินใจเข้ามาเนี่ย มันไม่คิดมันว่าคิดถูกคิดผิดยังไงแล้วก็เผื่อทิ้งท้ายว่าอยากให้รณรงค์ให้คนเข้ามาทำการเมืองกันมากขึ้น
อืม ครับ
จริงๆผมมองว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องพรรคเราก็ได้นะพูดตรงไปตรงมาเลยว่าไม่จำเป็นต้องพรรคเราพรรคอื่นก็ได้
ใช่ พรรคไหนก็ได้ใช่ อืม
นะครับที่มีความคิดเหมือนกับเขามากที่สุด
อืม
นะครับเหตุผลเพื่อให้ คุณภาพการเมืองดีขึ้น
อืม
อืม
นะถ้าการแข่งขันมันเยอะขึ้น
ครับ
ประชาชนมีตัวเลือกมากขึ้นเนี่ย
อืม
อืม
คุณภาพก็ดีขึ้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยลองเล่าทิ้งท้ายหน่อย
ทิ้งท้ายอืม
พี่แทมครับ
นะคะ ก็จริงๆเลยก็เลยบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันคือการเมืองหมด ซึ่งในยุค 2021 เนี่ยประเทศไทย แบบประชากรในประเทศเนี่ยหันมาสนใจด้านการเมืองมากขึ้นเพราะว่าเขาตระหนักรู้ถึงว่าปัญหาเกี่ยวรอบตัวเขาอะมันเกิดจากการเมืองที่ไม่ดีก็เลยถ้าคนไหนอะค่ะที่อยากจะ
อืม
มีการพัฒนาการเมืองให้มันดีขึ้นก็ อยากจะเชิญชวนให้ลองมา อยู่ในระบบการเมืองดูเพราะว่าการเมืองอะเป็นเรื่องของทุกคนจริงๆค่ะ
อืม
เพื่อจะมีสังคมที่ดีขึ้น
อืม
ในประเทศไทยค่ะ
อ่ะ
ครับ
ให้พี่แทมมี่ตอบไปก่อนยิงเบสแย่งเบสตอบไปหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย
อ่า <laughs> จริงๆผมคล้ายๆพี่ทามมี่นะครับคือเรื่องเมื่อกี้ เรื่อง การเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวใช่ไหมเรื่องของทุกคน
ใช่ใช่
ครับ
คือผมมองว่า ถ้าไม่อินการเมืองอะไม่เป็นไรนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเห็นต่างหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้เพราะว่าเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยมันมีความเห็นต่างอยู่แล้วแต่ถ้ามองเรื่องที่ผิดเป็นเรื่องที่ถูกต้องเนี่ยผมว่าเราต้องคุยกันหน่อย
อืม
แล้วพรรคก้าวไกลก็ตอบโจทย์ตรงนี้เรามาดูความจริงกันที่นี่ดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ เห็นต่างได้แต่ว่ารับฟังกันครับ
ครับ
ก็คือการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวไม่อินการเมืองก็ได้แต่ควรจะสนใจการเมือง
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องของทุกคน
เป็น
ถูก
นะผมว่า
เรื่องของทุกคนใช่
คีย์ตรงนี้
คีย์นี้
ครับใช่ใช่ใช่
เออ
เมื่อกี้คือพูดนี่คือตรงใจวันนี้
อืม
ผมเนี่ยไม่เคยอินการเมืองแต่เด็กเนี่ยเรียกว่าเป็นพวก ignorant อะคือไม่เคยสนใจการเมืองเลยจริงๆแต่เข้ามาทำการเมืองของพรรคเนี้ยเราได้ทำเพื่อเราเชื่อว่าเราได้ทำเพื่อผลประโยชน์ประชาชนจริงๆ
เออ
ใช่
นะครับก็อย่างที่เบสบอกเลยไม่ต้องอินการเมืองก็ได้แค่สนใจอยากจะมาผลักดันสังคมไปข้างหน้าก็เข้ามาร่วมกับพวกเราได้
อืม
ครับ
ไม่จำเป็นต้องพรรคเราผมย้ำ
ใช่
ใช
ใช่ใช่
ขอแค่สน่ใจการเมือง พรรคไหนที่ถูกใจคุณก็ไปพรรคนั้นแหละ
ใช่
EP นี้เป็น EP ขายของให้มา
เออ
พี่ขายของ
ทำกับพรรคเราสิ
ไม่ผมคือผมอยากพูดว่าเอ้ยการเมืองมันคืออยากให้คนสนใจการเมือง
ใช่ พี่ขายของ
อื
แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางอย่างเอ้ยคุณไม่ได้เชื่อเหมือนกับสมมติบางคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องรัฐสวัสดิการที่จะดีกว่านี้บาง
ม
ครับ
คนเชื่อว่าเฮ้ยมันควรจะต้องแบบ ต้องครับเป็นกลไกตลาด
คือในตลาด
อันนี้คือสิ่งที่อีกฝากหนึ่งเขาอาจจะพูดขึ้นมา พรรคไหนสนับสนุนแบบนั้นคุณก็ไปจอยเขาได้
ครับ
ใช่เชื่อแบบไหนจอยแบบนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นก็วันนี้น่าจะเพียงพอแล้วนะครับเนื้อหาสำหรับ EP นี้เนาะ
ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านมากเลยนะครับก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันต่อนะครับใน EP ถัดๆไปนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าทำไมการเมืองถึงเป็นเรื่องใกล้ตัว อย่าลืมมากดติดตาม กด Subscribe เพื่อรับฟังรายการของพวกเราได้ที่
YouTube Apple Podcast Spotify หรือช่องทางอื่นๆที่ทุกท่านสะดวกอย่าง JOOX ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการติดตามการทำงานของพวกเราสองคนอย่างใกล้ชิดเพื่อทำให้การเมืองกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวมากขึ้น
ก็เข้าไปกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจของพวกเราได้ที่ สสเท้ง ณัฐพงษ์เลืองบรรยาวุฒิ และ สสเติ้ล วรภพ วิริยโรจน์
แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ